แสดงออกด้วยคำพูดว่าเป็นคนขี้อาย <chuckles> ก็เลยไม่ค่อยได้แสดงออกแล้วก็จริงๆมองตารู้ใจกันเราเราถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแม่เป็นอะไรไหมสบายดีหรือเปล่าเล็กๆน้อยๆครับแค่นี้ก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้ว
แล้วดูแลแม่ยังไงบ้างคะในการเลี้ยงดู
จริงๆการดูแลแม่คือผมจะอยู่กรุงเทพแล้วแม่อยู่เชียงใหม่เราอยู่ห่างกันเราจะใช้การโทรศัพท์แต่ว่าผมจะไม่ค่อยถามแม่ลึกเท่าไรจะถามแม่สบายดีไหมสบายดีแล้วก็คุยเล่นกันเฮฮามากกว่าที่จะแบบเป็นยังไงเจ็บข้อเจ็บเข่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยกล้าถามท่านเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็ท่านจะชอบบอกว่าเออเนี่ยสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงแต่เราก็แอบรู้ว่าท่านก็แอบชอบป่วยออดๆแอดๆเหมือนกันแต่เราก็จะแอบถามจากคนอื่น
เราเป็นห่วงเขามากไหมคะ
ครับก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงมากว่าเราเราอยู่ไกลกันแล้วก็เราเราไม่ค่อยได้เจอกันก็เป็นห่วงแต่ว่าเราก็จะไปหาปีหนึ่งก็จะกลับเชียงใหม่ประมาณ สามสี่ ครั้งแม่ก็จะมากรุงเทพประมาณ สี่ห้า ครั้งก็แชร์ๆกันไป
เวลาแม่มา พาแม่ไปทานข้าว ไปกินข้าว อะไร
ครับเวลาแม่มาทีก็จะพาไปร้านอาหารทั่วไปครับที่ที่เราชอบไปกับเพื่อนๆแล้วแม่ก็อยากรู้ว่าเราไปยังไงกันก็พาแม่ไปฟังดนตรีสด <chuckles> แม่ก็แม่ก็ชอบแม่ก็ชอบฟังเลยลูกชอบฟังแม่ก็ชอบฟัง
แล้วมีความเหตุการณ์ประทับใจอะไรไหมที่แบบที่เวลาเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราจะนึกถึงแม่ตลอดจากเหตุการณ์เนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเหตุการณ์ที่จะนึกถึงแม่ตลอดจริงๆแล้วเป็นคนแบบชอบเห็นคนอื่นเดินกับแม่แล้วจะนึกถึงแม่แอบอิจฉาเล็กๆว่าอ้าวทำไมแม่เราหายไปไหนอยู่เชียงใหม่แล้วก็เวลาเห็นคนอื่นแบบจูงมือแม่พาแม่ไปเดินเที่ยวหรือว่าบอกรักแม่ในทีวีหรือว่าเห็นตามตามในชีวิตจริงเนี่ยแล้วก็จะอ้าวแล้วแม่อยู่เชียงใหม่ก็จะแอบอิจฉาเล็กๆที่ทำให้เราคิดถึงแม่
เคยคิดถึงแม่จนน้ำตาซึม
เคยคิดถึงแม่จนน้ำตาซึมตอนตอนตอนเข้ามากรุงเทพใหม่ๆครับตอนที่เข้ามาเรียนปีหนึ่งใหม่ๆก็จะแบบอาทิตย์แรกเลยก็คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่พี่น้องคิดถึงบ้านที่เชียงใหม่อยากกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราตอนนั้นก็งงๆเพื่อนๆก็ไม่ไม่มีเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวก็คิดถึงแม่ก็มีน้ำตาซึม
แล้วปกติพี่มีวิธีบอกรักคุณแม่ยังไงบ้างคะ
บอกรักคุณแม่ยังไงเหรอครับจะบอกรักคุณแม่ด้วยการพาแม่ไปเที่ยว <chuckles> พาแม่เอ่อซื้อของฝากแม่เล็กๆน้อยๆพาแม่ไปทานข้าวอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆอยากจะบอกรักแต่ก็เป็นคนขี้อายบางครั้งอาจจะแอบส่งเป็น message เอา Love you นะเอาเป็นแบบยิ้มๆมากกว่าที่จะบอกรักแบบจริงจัง
ค่ะพี่คะพูดถึงความรู้สึกหน่อยที่ปีนี้มีโอกาสได้รับคัดเลือก
ปีแรกว่าคะ
เป็นปีแรกครับเป็นปีแรกที่ได้รับเลือกเป็นลูกกตัญญูของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับก็
พอรู้ว่าได้รางวัลแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้ตอนนี้คุณแม่ยังไม่รู้ครับยังไม่ได้บอก
อันนี้ไม่บอกเลยเหรอคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปจะแอบบอกใช่ตอนนี้ยังไม่ได้บอก
แม่คงเซอร์ไพรส์
แม่แม่ต้องแม่ต้องเซอร์ไพรส์ครับ
พูดถึงความรู้สึกหน่อยค่ะรู้สึกไงบ้าง
ครับความรู้สึกก็คือรางวัลนี้ถือว่าเป็นเป็นปีแรกที่ได้รับมาเลยต้องขอบคุณทางสภาสังคมสงเคราะห์ด้วยนะครับที่เลือกผมมาเป็นลูกกตัญญูในปีนี้นะครับอยากจะบอกว่ารางวัลนี้ได้มาดีใจมากๆแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของผมแล้วก็ครอบครัวด้วยขอบคุณมากครับ
ฝากถึงฝากถึงเยาวชนวัยรุ่นนิดนึงที่
อ่า
ครับ
เขาบอกว่าทอดทิ้งพ่อแม่หรือว่าแบบทำให้พ่อแม่ผิดหวังเสียใจ
ครับจริงๆก็ฝากถึงทุกๆคนเลยนะครับอยากอยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คือคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับท่านเป็นผู้ให้กำเนิดนะเคยมีคนบอกว่า บุญใดไม่สำคัญเท่าบุญที่เรากระทำกับคุณพ่อคุณแม่นะครับทำดีกับคุณพ่อคุณแม่เอ่อทำมีความห่วงใยคุณพ่อคุณแม่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นบุญที่ประเสริฐที่สุดครับ
แล้วพี่บี้มีวิธีการปฏิบัติตัวเป็นแบบเป็นลูกกตัญญูยังไงบ้างคะ
จริงๆปฏิบัติเป็นลูกกตัญญูของผมก็จะเป็นแบบชีวิตวัยรุ่นนะครับอาจจะเป็นการที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเอ่อใช่แล้วก็ไปกลับบ้านบ้างเชียงใหม่บ้างแล้วเวลาคุณพ่อคุณแม่มาบ้างก็ก็พาท่านไปทานข้าวเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะทำงานได้เงินมาก็โอนให้คุณพ่อคุณแม่แบ่งแบ่งกันใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่เคยแบบว่ามีเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
คุณแม่ไม่เรียกร้องอะไรเลยครับคุณแม่ไม่เคยไม่เคยเรียกร้องอะไรจากผมเลยผมผมจะจะให้เองแต่รู้ว่าท่านท่านเป็นเอ่อเป็นคนเชียงใหม่ท่านเป็นข้าราชการท่านโอเคท่านใช้ชีวิตอย่างอย่างพอเพียงท่านไม่ต้องการอะไรมากมายท่านเป็นคนไม่ชอบช็อปปิงชอบเที่ยวธรรมชาติชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องคอยถามท่านตลอดเวลาว่าชอบอย่างงี้ไหมอันนี้อยากได้ไหมนี่โอเคไหมเราต้องถามท่านตลอดไม่ไม่พาคุณแม่มาอยู่เพราะว่าแม่ชอบมาเที่ยวกรุงเทพแต่ว่ามาอยู่แม่แม่ไม่ชอบรถติด เราอยู่เชียงใหม่เราไปไหนมาไหนก็สิบห้านาทีก็ถึงสิบนาทีก็ถึงอะไรเมืองไม่ใหญ่มากแต่ว่ากรุงเทพจะไปกินข้าวข้างๆบ้านก็ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็หิวก็เลยเออแม่มาอยู่กรุงเทพมาเที่ยวมาหาลูกนะอะไร
อืม
เป็นคนเป็นคนเขินครับไม่ค่อยบอกรักใครไม่ค่อยเป็นคนขี้อายแต่ว่าเราก็รู้อยู่ว่าเรารักกัน <chuckles> ก็มีครับก็มีก็มีก่อนขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าตอนกลับบ้านไปเจอแม่หรือว่าเอ่อเวลาจะจะขอพรอะไรก็มีกอดก็มีหอมอะไรเงี้ยก็มีบ้าง
ผ่านผ่านสื่อนิดนึงเออ
ครับ คุณแม่อยู่ตามสื่อคุณแม่ต้องรู้ว่าเรารักเอาละครับ
เอาขอภาษาเหนือขอภาษาเหนือค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสนะครับที่ได้รางวัลเป็นลูกกตัญญูนะครับก็ขออนุญาตบอกรักแม่ก็แล้วกันนะครับว่าบี้ฮักแม่เด้อครับอามีด้วยครับด้วย <chuckles> อีสานปนนะเขินนะครับบี้ฮักแม่นะครับฮักแม่ขนาดแล้วก็ฮักมากๆด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้บอกเนาะแต่เรารู้ว่าเราฮักกันนะครับ
เอาเอาใหม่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  เออไม่รู้เขาไม่เอา
ครับ